อรุณสวัสดิ์ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อที่ว่าเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เขาฝากบอกคุณว่า เธออะเป็นคนที่ดูมีความ เอ่อ มีเสน่ห์ มีความเจ้าเล่ห์ในตัวเอง แต่เธอก็เป็นคนน่ารักในตัวเองด้วย แล้วก็การที่ฉันเข้ามาในชีวิตเธอเนี่ยมันเป็นภา เอ่อ ภาระหรือการพัวพันที่ฉันเต็มใจ ฉันตั้งใจนะที่จะเข้ามาในชีวิตเธอ เพราะว่าฉันเองรู้สึกถูกชะตา ตั้งแต่เห็นเธอครั้งแรกหรือเจอเธอครั้งแรกอะ มันทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันอยากเรียนรู้ อยากทำความรู้จักในตัวเธอมากขึ้น มันเหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าอยากรู้จักคนนี้ อยากเรียนรู้คนนี้ แล้วก็มันมีแสงอะไรบางอย่างที่ออกมาจากตัวเธออะ โดยที่เธอเองอาจจะไม่ได้สร้างมันขึ้นมา แต่ว่าฉันเห็น แล้วฉันก็เลยรู้สึกว่าโอเคฉันถูกใจ มันเป็นช่วงเวลาที่ดีอะ ช่วงเวลาที่เธอดูเฉิดฉายมากๆ เห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจ เห็นแล้วก็รู้สึกอยากทำความรู้จัก แล้วก็ไม่ได้เป็นแบบนี้กับใครด้วยนะ เป็นแบบนี้แค่กับเธอคนเดียวเท่านั้น เธอคือคนที่ฉันรู้สึกถูกชะตามากๆ แล้วก็เธอมีความงามอยู่ในตัวเองอะ สมวัยของเธอหรือบางทีเธอเด็กกว่าวัยด้วยซ้ำ เธอเป็นคนน่ารักนะ น่ารักจริงๆ ฉันเชื่อว่าใครๆก็ต้องเห็นแบบฉันเนี่ยแหละ แล้วเธอเป็นคนใจดี เอ่อ เป็นที่รักของคนอื่น รักสงบ จิตใจดี วางตัวเป็น เป็นคนที่โดยรวมแล้วมีครบหลายๆอย่าง ก็ไม่แปลกเนาะ ถ้าฉันจะรู้สึกประทับใจในตัวเธอ เพราะชีวิตที่ผ่านมาฉันเองก็ไม่ค่อยได้เจอเรื่องราวตื่นเต้น หรือไม่ค่อยได้เจอใครที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขนาดนี้ จนกระทั่งมาเจอเธอ เธอได้เปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของฉันเหมือนกันนะ ทำให้ฉันรู้สึกว่าแค่มีเธอก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย นั่งจิบชาเย็นๆ จิบชาร้อนๆ แบบหรือว่านั่งดื่มด่ำบรรยากาศ ดื่มโกโก้เย็นๆ หรือโกโก้ร้อนก็ได้แล้วแต่ความชอบเนาะ หรือแบบแค่ได้อยู่กับเธอตอนเช้าๆ ตอนกลางวัน ตอนสายๆ หรือแม้แต่อยู่กับเธอทั้งวันน่ะ มันก็มีความสุขแล้วอะ คือมันเป็นอะไรที่ไม่คาดคิดไม่คาดหวังเลยนะว่าจะเจอคนที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นได้ แล้วก็เธอเป็นแบบอย่างที่ดี ทำให้ฉันรู้สึกอยากทำตาม เห็นอะไรแล้วมันก็รู้สึกแบบชอบ ถูกใจ ไม่ว่าเธอจะทำอะไรมันก็น่ารักไปหมดอะ แค่อยู่นิ่งๆก็น่ารักแล้วอะ ไม่ต้องทำอะไรมากก็น่ารักแล้วอะ แต่เธอเองก็มีการป้องกันตัวเอง ไม่ใช่ใครทุกคนจะเข้าถึงเธอได้ง่ายๆนะ เพราะเธอก็ระมัดระวังตัวพอสมควร เธอไม่ชอบให้ใครแบบเข้าใกล้สุงสิงเธอมากเกินไป ฉันก็ว่ามันก็ดีนะ การที่เราเนี่ยระมัดระวังตัวเองเนาะ มันก็กลายเป็นคนที่แบบดูมี มันก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งอะนะ แล้วก็ฉันเองเนี่ยก็รู้สึกประทับใจเธอมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน เธอเป็นคนเก่งชอบเรียนรู้ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์ที่รอยยิ้ม ทุ่มเทในทุกๆเรื่อง เธอจะไม่ผลีผลาม เธอจะมีเหตุผล บางครั้งเธอนิ่งมากๆ แต่อารมณ์ของเธอมั่นคง ไม่ใช่คนใจร้อน แล้วก็อย่างที่บอกว่าเธอมีกำแพงกับตัวเอง พอมีกำแพงเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันดูน่าค้นหา อยากทำความรู้จัก แล้วก็เธอทำให้รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่อยู่ใกล้ เหมือนเจอคนในครอบครัว ใจเย็นมากๆ แล้วก็มีเหตุผล มีความเป็นผู้ใหญ่ ฉันก็เลยแบบประทับใจเธอมากขึ้น ไม่รู้นะคนอื่นจะคิดยังไงเนี่ย แต่ฉันรู้สึกว่าฉันเจอคนที่ทำให้ฉันเนี่ยรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็มีกำลังใจ มีพลังใจในการใช้ชีวิตอีกครั้งหลังจากที่เคยผ่านเรื่องราวเครียด ดราม่า เศร้าใจ ทุกข์ใจมาแล้ว แล้วเธอก็เป็นคนที่ชัดเจนเด็ดขาด ไม่เสแสร้ง ฉันชอบนะที่เธอเป็นตัวของตัวเอง แต่เธอก็โลกส่วนตัวสูงมากๆแหละ ไอ้โลกส่วนตัวสูงไม่เท่าไหร่ บางทีฉันเองเนี่ยก็กระวนกระวายใจนะ อยากเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในใกล้ๆเธอ แต่เธอก็นิ่งมากๆ เพราะฉะนั้นบางครั้งฉันก็เลยนิ่งตาม เพราะว่าทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าจะปฏิบัติตัวยังไงให้เข้ากับเธอได้ แต่ฉันน่ะก็อยากเป็นครอบครัวกับเธอ หรือว่าอยากทำให้เธอรู้สึกว่าฉันเป็นคนที่พึ่งพาได้นะ เป็นคนรักที่ดีได้ หรือว่าฉันไม่สนใจใครเลยนอกจากเธอ ก็หวังว่าเธอจะไม่ปฏิเสธฉัน เพราะว่าฉันน่ะชอบเธอจริงๆ ไม่อยากให้เรื่องราวความสัมพันธ์ของเรามันจบไป เพราะฉันคิดถึงเธอมากๆ แล้วก็หลงใหลเธอมากๆ เกินกว่าที่จะแบบทำใจได้อะ ถ้าวันหนึ่งเธอบอกว่าเธอไม่คิดอะไร ขอร้องอย่าให้เป็นอย่างนั้นเลย เพราะฉันชอบเธอมากจริงๆ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ธาตุหรือราศีจะมีราศีมังกร ธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ มีเลขห้า มีราศีพิจิก มีเอ่อเลขศูนย์นะคะ มีเลขสี่ ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก ราศีกัน ราศีพฤษภนะคะ มีเลขห้า มีเลขสิบธาตุดินกันพฤษภมังกรค่ะ แล้วก็ขอดูสีนะคะ เอ่อ ขอดูเลขเพิ่มเติมนะคะ มีเลขสี่สิบเอ็ด เลขสี่ เลขสามสิบสี่ เลขยี่สิบเก้านะคะ มีเลขสิบสอง มีเลขเจ็ด มีเลขสี่สิบห้า มีเลขสามสิบห้า มีเลขห้า มีเลขสิบเก้า มีเลขสี่สิบสาม มีเลขสามสิบนะคะ วันนะคะ วันศุกร์ วันพฤหัส วันอังคาร วันพุธนะคะ วันเสาร์ เอ่อ วันจันทร์นะคะ วันพฤหัส เดี๋ยวเรามาดูสีเสริมดวงของคุณนะคะ ควรจะใช้สีอะไรดีนะช่วงนี้เนาะ สีที่จะเสริมดวงความรักของคุณควรใช้สี เอ่อ สีออกจะแบบเทาๆดำๆนะคะ เทาๆ เทาๆดำๆ ออกเข้มๆหน่อยนะคะ อืม แล้วก็สีออกขาวขาวแดงลายสตรอเบอรี่ลายดอกไม้นะคะ ที่ออกขาวแดงเนาะ หรือเป็นสีเหลืองนะคะ สีเขียวได้นะ เอ่อ เลขนะคะ เลขนำโชคของคุณตอนนี้จะเป็นเลขสาม ที่จะเสริมความรักความปังนะคะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ วันนี้ไปก่อน ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ เราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ เฮงๆปังๆ ร่ำรวยร่ำรวยนะ